สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแม่ญาพาทำก็จะมาทำเมนู ต้มจับฉ่ายค่ะ ส่วนประกอบมีอะไรบ้างคะแม่
ขึ้นช่ายค่ะ มี คะน้า กวางตุ้ง แล้วก็หัวไชเท้าค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลี ผักกาดขาว แล้วก็ผักกาดขม คือเขาเรียกภาษาจีนเรียกว่าชุงฉ่ายขั้นตอนที่เราจะทำ เราจะต้องมีหมูสามชั้น ซี่โครงไก่แล้วกระดูกเล้งนะคะ แต่ก่อนที่เราทำเราต้องเอากระดูกสามอย่างมาลวกน้ำร้อนก่อน เพราะให้ฟองความสกปรกมันออก แล้วเราค่อยมาล้างให้สะอาด แล้วค่อยมาต้มนะคะ
น้ำให้เดือดนะคะ แล้วทำไงต่อแม่
ก็เอาหมูสามอย่างเนี่ย ลวกนะคะ ลวกลงไป รวมกันเลย รวมกันเลยค่ะ ให้มันเดือดเดือดแล้วก็ให้มันฟองขึ้น แล้วเราจะได้เอาไปล้างนะคะ ต้มแล้วนะคะประมาณ10 นาที เราก็ต้องปิดไฟแล้วออกไปล้างค่ะ
แม่ญาบอกว่านำพวกกระดูกหมูแล้วก็พวกสามชั้นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ ที่เราต้มน้ำให้เดือดเพื่อล้างฟองออกนะคะ ไปล้างให้สะอาด ต่อจากนี้เราก็จะใส่หม้อกันนะคะ เราก็จะนำมาใส่หม้อนะคะ แล้วเราก็เทน้ำนะคะ ให้ท่วมนะคะ พอเทน้ำจนท่วมแล้วนะคะ เราก็นำไปตั้งไฟค่ะ เรานำหม้อตั้งไฟเลยค่ะ แล้วก็ต้มไว้ประมาณ 30 นาทีนะคะ
ต่อไปนี้เราจะเริ่มหั่นผักแล้วนะคะ คือต้องหั่นหัวไชเท้าก่อน เก็บไว้ในนี้รวมกันเลยนะคะ กะหล่ำปลีค่ะ เดี๋ยวเราจะ ผักกาดขาวค่ะ มีผักกวางตุ้งนะคะ จะหั่นรวมกันเลย นี่หั่น ขึ้นช่ายหั่นนะคะ คะน้าค่ะ ขมนะคะ คือชุงฉ่าย ภาษาจีนเขาเรียกชุงฉ่ายค่ะ จะขาดไม่ได้เลยค่ะ เวลาต้มจับฉ่ายนะคะ ต้มแล้วประมาณ 30 นาทีแล้วค่ะ ตักเกลือใส่ ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เครื่องปรุง แล้วก็รสดีค่ะ ครึ่งช้อนค่ะ นะคะ แล้วก็ซีอิ๊วดำค่ะ
คราวนี้เราก็จะเอาผักมาผัดนะคะ เราตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็เทน้ำมันใส่ลงไปนะคะ เราก็นำผักใส่กระทะเลยนะคะ แล้วก็ผัด ผัดจนกว่าจะสลบนะคะ
นี่ค่ะ
พอผักสลบแล้วนะคะ เราก็ตักใส่หม้อค่ะ เมื่อผัดผักใส่หม้อแล้วนะคะ เราก็จะต้มต่อไปประมาณ 30 นาทีนะคะ หลังจากที่ต้มมา 30 นาทีแล้วนะคะ ก็ปิดไฟได้เลยค่ะ เราก็จะได้ต้มจับฉ่ายที่หอมกรุ่นสูตรแม่ญาพามาทำนะคะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ